เหตุการณ์ระทึกในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของคืนวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา คนร้ายเลือกลงมือในขณะที่ภายในร้านไม่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการ และเหลือเพียงพนักงานสาวประจำอยู่หน้าเคาน์เตอร์เพียงลำพัง เหตุการณ์ทั้งหมดถูกกล้องวงจรปิดภายในร้านบันทึกเอาไว้ได้หมดครับ เหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก คนร้ายใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาที นับตั้งแต่เข้าไปในร้าน ลงมือยิง และก็วิ่งหนีออกไป แต่การลงมือครั้งนี้คนร้ายไม่ได้ทรัพย์สินที่มีค่าจากทางร้านออกไปเลย
ยังไม่ทันพูดอะไรเลยบอกว่านี่คือการปล้นแล้วก็ลั่นลั่นไกยิงเจ้าหน้าที่พนักงานขาย โชคดีที่เซเว่นอีเลฟเว่นแห่งนั้นเนี่ย เขามี ซี ซี ที วี กล้อง ซี ซี ที วี จับภาพไว้ได้ทั้งหมดเป็นภาพวิดีโอ ก็มันเป็นผลดีในการสืบสวน หลังเกิดเหตุคนร้ายยังไม่ได้ของไปนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นมือใหม่ พอรู้สึกว่าปืนมันลั่นก็วิ่งหนีออกไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่เพื่อนมารอเนี่ยหนีไป
จากภาพที่บันทึกเอาไว้ได้จะเห็นได้ว่าคนร้ายไม่ได้ลงมือเพียงคนเดียว แต่พรรคพวกอีกคนจอดรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนรออยู่ที่ริมถนนด้านหน้า พนักงานที่ตกเป็นเหยื่อกระสุนในครั้งนี้คือนางสาวสุดใจบัววิไลอายุ ยี่สิบสาม ปี หลังเกิดเหตุเพื่อนร่วมงานให้การว่าเธอเป็นคนขยันทำงานและไม่มีเรื่องทะเลาะกับใครอย่างรุนแรงมาก่อน เหตุการณ์ในครั้งนี้จึงไม่น่าจะเกิดขึ้นจากเรื่องส่วนตัว
เวลามาซื้อของเขาจะทำแต่งานเขาจะไม่ค่อยอู้ไปที่อื่นไงแล้วก็ขยันเรียบร้อยอะเนาะ
นางสาวสุดใจทนพิษบาดแผลไม่ไหวและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในคืนวันที่เกิดเหตุนั่นเอง
น้องเขยเป็นคนโทรมาบอกว่า เกิดเรื่องแล้ว น้องสาวถูกยิง ตอนนั้นผม ทำอะไรไม่ถูกเลย
ลูกลูกชายเป็นคนแจ้งมาครับ ว่า ลูกน้องสาวถูกยิงว่าซั่น แล้วลูกชายโทรมาอีกที่ครั้งที่สองว่า อ่าพ่อว่าซั่นบ่ต้องมาหรอกว่าซั่น เพราะว่า มากับ บ่ได้ประโยชน์ เพราะนางได้เสียชีวิตไปแล้ว
คือเป็นลูกกูมันคือบ่เป็นลูกผู้อื่น แม่ก็ว่า มันบ่น่าสิเป็นลูกกูเลย
ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจพบหลักฐานสำคัญนอกจากภาพวิดีโอที่บันทึกเอาไว้ได้และปลอกกระสุนนั่นคือหมวกที่คนร้ายสวมเพื่ออำพรางใบหน้าซึ่งตำรวจจะนำไปใช้ตรวจ ดี เอ็น เอ จากเหงื่อและเส้นผมที่ติดกับหมวกเพื่อหาตัวคนร้ายต่อไป
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่กองสืบสวนนครบาลแปดเนี่ย เขาคลุกคลีอยู่กับข้อมูลท้องถิ่น ในพื้นที่ชุมชนนั้นๆเนี่ย เขาก็สงสัยว่าน่าจะเป็นไอ้หมอนี่ซึ่งเขาเคยจับมันมาแล้ว จับยาเสพติดมาสองครั้งแล้วก็จับไปฟื้นฟูอะไรเนี่ยเขาก็ไปดักรอปรากฏว่าไม่อยู่บ้าน ยิ่งเชื่อเขาไปอีกว่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละที่มันหายไปแล้วก็เขาไปอยู่บ้านเพื่อนอีกอีกที่หนึ่งก็ไปตะครุบได้ในในวันอีกถัดมาอีกสองวัน
คนร้ายที่ลงมือยิงนางสาวสุดใจก็คือนายณัฐวุฒิโต๊ะดินซึ่งเป็นคนที่อาศัยอยู่ในท้องที่นั่นเอง คนร้ายยังให้การสารภาพซัดทอดว่า คนที่ขี่รถจักรยานยนต์คือนายกบและยังมีอีกคนที่ร่วมวางแผนก็คือนายอ้วน ซึ่งขณะนี้ได้หลบหนีออกนอกพื้นที่ไปแล้ว
ไปจับเนี่ยเขารับสารภาพเลย ว่า เขาเนี่ย ไปยิงคนตายมาแล้วก็ทำอะไรมามาบ้างมีใครบ้าง
คนร้ายให้การว่าสาเหตุที่ลงมือเพราะต้องการเงินไปซื้อเหล้าและไม่ได้ตั้งใจยิงเพียงแค่เอาปืนมาขู่เท่านั้นแต่ปืนลั่นเสียก่อน และนี่คือใบหน้าชัดๆของผู้ร่วมวางแผนและก่อเหตุในครั้งนี้ซึ่งตำรวจกำลังเร่งสืบสวนเพื่อนำตัวมาดำเนินคดี หลังจากจับตัวคนร้ายได้ในช่วงบ่ายวันเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำตัวคนร้ายไปทำแผนประกอบคำสารภาพตำรวจต้องวางกำลังป้องกันอย่างรัดกุมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุรุมประชาทัณฑ์คนร้าย
แล้วก็จะเงื้อไปยาวตังใช่ไหม
แต่แม้ว่าตำรวจจะวางกำลังป้องกันรัดกุมเพียงใดก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นจนได้เมื่อมีชาวบ้านพยายามกรูกันเข้ามาหมายทำร้ายนายณัฐวุฒิ เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องยุติการทำแผนและนำตัวคนร้ายกลับไปคุมตัวที่โรงพัก
มันเป็นเรื่องของข้อมูลท้องถิ่นนี่สำคัญมาก แล้วก็ภาพวงจรปิดเนี่ยเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยช่วยได้มากทีเดียว